เป็นประวัติคร่าวๆของเขานะครับ ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากวันๆเนี่ยเขาก็ไม่ทำอะไรครับเนี่ยจริงๆนะ ดูดูพี่อาจจะเห็นตาเยิ้มๆอย่างนี้ครับไม่ใช่นะพี่
ใช่ใช่พี่นี่แหละดารา
สองกระป๋องแล้วนะครับ
ดาราห้องหยก
นะฮะ
นี่แหละดาราห้องหยก
สองกระป๋องแล้วนะครับพี่นะฮะ
โลโลพี่ทูพูดได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ฮะ
พูดได้ครับ
พูดได้ครับพี่
พูดได้พูดได้พูดได้
น้องครับ พี่ยืมฟันหน้าไปขูดมะพร้าวที่บ้านหน่อยได้ไหมครับ
ครับผม หลายคนก็พูดแบบนี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
พี่ทูต่อคิวเลยนะ
พี่
ผมยิ้มไม่ถางหญ้าหน้าบ้านแล้วนะ
พี่ไม่ พี่มันทำได้มากกว่าขูดมะพร้าวนะพี่จริงๆมันทำได้มากกว่านั้นพี่อาจจะคิดไม่ได้ จริงๆมันไถนาได้นะพี่เราไม่ต้องจำเป็นต้องต้องใช้แบบเอ่อพวกเอ่อควายลงควายลากอะไรพวกนี้นะครับพี่สามารถที่จะ จูงเขาไปรอบ
พี่เปรียบตัวผมเป็นควายเลยก็ได้ครับ
ๆนาของพี่นะครับแล้วก็ให้เขาลากได้นะครับ นะ เวลาพี่แบบฝนตรงฝนตกหน้าฝนอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องกลัวเปียกนะครับหลบใต้คางเขาเป็นกันสาดนะครับ ไม่เปียกนะครับ นะ
ทำเซ็กซี่ดูหน่อยเซ็กซี่เซ็กซี่
ว้าว
มันง้ออะไรบอกให้เซ็กซี่
เปิดเร็วเปิด
มามาจะเปิดให้
จบไปยิ้มกระชากใจ
จำได้ยินไปทางใจ
สงสัยคงต้องเปลี่ยนโปรใช่ไหมสู้ไม่ได้
เนี่ยมึงก็ได้มึงไม่ใช่มึงไม่ได้เนี่ยต้องกล้าทำดิ
ได้วะอาจารย์
มันต้องมีคน
เออ
น่าขี่จริงๆ
ดีเจตาทูครับผมสงสัยมากเลย วัน meeting เนี่ย
ครับผม
เขาดึงกันอยู่ได้ไง <laughs> ไม่หลง
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีพี่พัดครับ ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันเขาดึงไงแม่งดึงสองคนแม่งดึงไม่อยู่อะไรก็ไม่รู้ดี
ขำ
มันก็ต้อง
สายเข็มขัด
จนฉี่
ไม่อยู่อยู่
ไม่ขาด
จะลาดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แล้ว จะอยู่ได้ไง เออมันจะอยู่ได้ยังไง สำหรับคนที่ เฮ้ยแทรกคิวได้ไหมเนี่ยสำหรับคนที่ ไม่เห็นเนี่ย พอดีเรามีภาพตอนช่วงจังหวะนั้นเก็บมาฝาก
โอ้โห
มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็มันก็เป็นช่วงตอนที่ DJ ปลาทู ขึ้นใหม่ เอ้ยไม่ใช่ขึ้นนี่ ขึ้น แสดง ณจุดจุดนี้ก็ผมขอ แทนคำรอไปก่อนแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้คือ พี่พัดพูดหรือว่าเนนคำลิปซิงค์วะเนี่ย
ลิปซิงค์
กู
<laughs>
อ๋อลิปซิงค์เหรอกูก็ว่าแล้วกูมองเฮ้ยใครพูดกันแน่วะเนี่ย โอ้โหมาทั้งน้องๆมาทั้งมอสเลยเออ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 อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกลับไปพร้อมพี่
การแสดงของใครสักคนแถวนี้
เฮ้ย โอ้โหนี่เป็นลวงภาพมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใครรวมภาพผมตูถ่ายเองกับมือ
โอ้โห
เอาเหรอ
นี่ดูร่องร่องกางเกงในแล้วก็
โอ้
ถ้าถ้า
กล้ามเป็นกล้ามแล้วก็แบบว่า
ถ้าเรา
จบแล้วกู
<laughs> มันจะ
ถ้าเราไม่เห็นภาพนี้นะครับเราจะนึกว่าภาพที่แล้วเขากำลังสมอตอกันอยู่นะครับ
มัน
อืม
มันจะมันจะดึกมันจะดึกอยู่ได้ยังไงแล้วดูขนาดตัว <laughs>
ดูจากลักษณะแล้วดูจากลักษณะแล้ว
ก็คน คนไม่สำคัญก็
นะ
ก็มีแค่เท่านี้แหละครับ ผมเน้นถ่ายสาว
ไม่ ดูจากลักดูจากลักษณะแล้วเหมือนกำลังโดนสอยก้นอยู่อะไรอย่างนั้นอย่างนั้นเนอะ
ใครอะด็อกเตอร์
ๆดีเจปาทูไงไม่เคย
โอ้โห
นี่ไงคนนี้ไงคนที่พูดอยู่เนี่ยดีเจปาทูนี่ไง
นี่ครับ ภาพนี้มันแบบ
แสดงเป็น
โอ้โห
เจเคนแจ็คสัน
พี่
อือหือ
ก็คนหล่อๆที่หยกให้พี่ไปดูเมื่อกี้ไง
ด็อก นี่มัน
ถามว่าเอ่อถามว่าทำไมถึงมีภาพแค่นี้ เราเน้นถ่ายแบบนี้
อืม
แหม
แบบว่าแบบมันไม่ค่อยลำเอียงเลยเออความยุติธรรมไม่เคยมีในหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่แล้วอะไรแบบนี้เป็นต้น
อืม
เออดังนั้นคือแบบ
มีฮะแค่อาจารย์หาไม่เจอ
<laughs> ให้แบบประมาณว่าดีเจปาทูแบบว่า ก็สามภาพผมให้เต็มที่แล้ว
สามภาพ เฮ้ยยังดีนะได้ตั้งสามภาพแม่งเอ้ย
สามค่ะ
สี่ภาพ
ดีไม่ได้
เมื่อกี้ หนึ่งสองสอง
อาจารย์ได้ไปขอพี่ประทูถ่ายปะถ่ายคู่ปะ
อะไรไม่ขอครับ
ไม่ขอ
ทำไมต้องขอมันต้องแบบว่าขอมันต้องแบบประมาณนี้ไม่ใช่หรอ
โอ้
แน่ดูเขาดูเขา
อ๋อมันทางของผี
ยิ้มกระชากใจ
สำหรับดีเจปาทู
ดูเขา
ชัวร์
ก็หนึ่งสองสามสี่ก็รัวให้ประมาณห้าหกภาพก็เห็นได้ตั้งแต่ภาพ
แล้วแล้วดูภาพที่เขาเอามาแล้วดูภาพที่เขาเอามา
ภาพก่อนหน้านี้ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกบทแค่นี้แหละ เจ็ดบทแค่นี้แหละของดีเจทูมีความสัมพันธ์แค่นี้
ถ่ายคุณไม่ ตอนหล่อๆไม่ถ่ายไม่ถ่ายตอนแบบว่า ตอนหล่อๆไม่ถ่ายถ่ายแบบว่า <sighs> รู้สึกอายตัวเองยังไงชอบคน
แล้วเป็นภาพเป็นภาพที่เอาเอาออกรายการแบบตอนตอนจัดรายการไม่ได้เลยนะมันค่อนข้างที่จะแบบสิบแปดบวก
บุ๊กเปิดกล้อง
ลิปซิงค์ด้วยดิลิปซิงค์เนี่ยลิปซิงค์เออ
ลิฟทุกคนด้วยนะ
ที่บ้านพูดเสียงรอ
ตอนหล่อๆผมไม่หายอยู่แล้วครับอยากให้ผมถ่ายต้องสวยอ่ามาทูไปทำ
เดี๋ยว lip sync นะ เดี๋ยว lip sync นะ <coughs> สวัสดีครับ ผมชื่อ เอาให้ทันนะเอาให้ทันนะสวัสดีครับ ผมชื่อไอ้ใบครับ ผมเนี่ยมาหางานทำในกรุงเทพเป็นเวลาเวลาสิบปี ผมยังไม่ได้งานทำเลยครับ ตอนนี้เนี่ย ผมได้งานแล้วครับ งานเนี่ยเป็นที่ภาคภูมิใจของผมมาก ทุกวันนี้ ผมขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกไฟแดงครับ
มองกล้องมองกล้อง
ปวดหัวแล้วเนี่ย
เป็นไงพี่ดาราห้องหยกขอสามค
กูมึนมาก
ลาดลงโถ
ำเออ เออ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 
โอ้ย
เอ้ยเออเออ เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ยไกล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  มึงไปแย่งถุงกาวจากมันก่อนดิ แม่งกำลังได้อารมณ์เลย แม่ <coughs> คุณแม่บอกว่า คุณแม่ไม่ให้ตอบโต้ เพราะคุณแม่ก็ร้อง เฮ้ยมันได้ว่ะมันได้ นี่เกิดเนี่ย อันนี้เป็นดีเจยังเนี่ยยังเบลยังไม่มีเลย
กำลังกำลังฝึกกำลัง
หล่อเวล
train
อ๋อกำลังฝึกใช่ป่ะอืม เกิดนะเนี่ย ทุกวันนี้เกิดยังเนี่ย
ลูกหนก
เกิดยังทุกวันเนี้ย
นี่พี่เห็นผมเป็นศพเหรอ
ไม่กูทำ พี่เป็นมือประสบ
นี่พี่เห็นผมเป็น โยเฮ หรือเปล่านี่
ฮะ
อะไรครับ
ซอมบี้ นี่ไง
ทำไมค่าคอยหามันหล่อจังวะ
วันนี้ครับวันนี้ครับวันนี้เลยครับนะฮะเด็กคนนี้ได้หายตัวออกจากบ้านไปเป็นระยะเวลายี่สิบปี ตอนนี้เราเจอเขาแล้วครับ สี่แยกไฟแดงครับ ใช้ได้มันก็ฮาดีนะ
บอกแล้วดาราห้องหยกพี่
โอเคโอเคฝันดีครับฝันดีครับไปทำงานแล้ว
ครับครับผม
ฝันดีค่ะ
ขอบคุณมากพี่
สวัสดีครับผม
เกมครับ ขอบคุณเกมครับขอบคุณเกมครับ
โชคดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ผมยังไม่ได้ไป เออผมบายบายเกมเฉยๆผมยังไม่ได้ไป
อ้าว มีชอบ ทั้งห้องเลย
เอาเหรอโถ พี่ก็เอาละครับเอาละครับเหมือนพูดจะไป
ไม่ไม่แล้วเขามีความสามารถอะไรอีกอะเขาเต้นได้ไหมเนี่ย
เจอเต้นได้พี่ตัวเนี้ยผมเด็ดผมบอกให้พี่ลองเปิดเพลงดูดิมันเต้นได้จริงๆพี่
เต้นได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นได้เลยเหรอเพลงอะไรก็เต้น
เดี๋ยวต้อง
อืมเต้น
ก่อน
ได้ใช่ป่ะ
ได้พี่
ต้อง
ได้พี่
เคลียร์ก่อนเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน
พี่